ครับจากวัดโมกโมลีนะครับฝั่งตรงข้ามนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเดินมาก็ได้นะครับก็คือข้ามถนนมาแล้วก็เดินข้ามสะพาน ข้ามคูเมืองมานะครับตรงนี้จะมีอีกวัดหนึ่งนะครับ ไปวัดนี้กันนะครับ สวัสดีครับผมจะพามาวัดราชมณเฑียรนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะ วันนี้ผมไม่เคยมานะครับ มาเชียงใหม่หลายครั้งแต่ก็ได้แค่ผ่านนะครับวันนี้คือตั้งใจมานะครับผม เดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับอยู่ทางซ้ายมือนะ ยังไงดี ไม่รู้ว่าเหมือนจะขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวผมถ่ายรูปแต่ด้านหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนเขาปิดหมดเลย ขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปนะครับตรงนี้ต้องถอดรองเท้านะครับ ก็แนะนำว่าใส่ถุงเท้ามาจะดีกว่า ก็อุ่นๆนะ พระเจ้าหลวงทันใจนะครับ มีโถจำลองนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนของโบราณนะครับ จริงๆทางเข้าก็น่าจะเป็นทางนี้ละฮะ แต่เขาปิดเนาะ หรือว่ามีข้างล่างหรือเปล่า หรือว่าเข้าไปข้างล่างนะเดี๋ยวผมอ๋อตรงนี้มีบันไดลงเดี๋ยวลองลงไปดูนะครับ เดี๋ยวลองลงไปดูนะครับตรงนี้ แต่มันมีทางลงจริงๆตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้ามากกว่าเนาะ แต่ผมลองลงไปดูซิว่า สามารถเข้าไปในตัวโบสถ์ได้ไหม เพื่อนๆเมื่อกี้ที่ผมลงมาทางนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเข้ามาประตูนี้ก็ได้นะ จากที่ผมข้ามสะพานมานะครับ ตรงนี้จะมีโบสถ์นะ จะมีทางเข้าโบสถ์นะครับแต่เป็นด้านล่างนะลองเข้าไปดูนะครับ ขออนุญาตลองเข้าไปดูนิดนึงนะครับ แต่เหมือนชั้นสองเขาปิดไม่เข้านะครับผม แต่ก็จะมีพระพุทธรูปให้เรา ไหว้นะครับ สรุปก็คือขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับเขาปิดนะ ตรงนี้ก็มีโบสถ์นะครับสวยเชียวแต่ก็ปิดนะครับผม โอเคแต่ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยถ่ายด้านหน้าก็สวยแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ